สวัสดีครับพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ให้กับพ่อใหญ่กานต์แหน่เด้อครับ
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผม มาพ้อกันคือเก่าช่องพ่อใหญ่กานต์ Channal ครับ ตอนเช้ามื้อนี้พ่อใหญ่กานต์มาซอยพี่อ้ายเนาะ มาซอยพี่อ้าย นี่บ้านพี่อ้ายครับเนี่ย มาซอยพี่อ้ายแบกข้าวไปตากพี่น้อง ข้าวไฮ่นาติดทางติดบ้านนี่ล่ะ ข้าวไฮ่นา ไหนล่ะเจ้าของนา บ่แบกบ่ ฮะ โอ้ ถ้าหมู่ยกบ่ขึ้นว่าซั่น โอ้ย ทางกะบ่แม่นเหยียบตะปูน้อยบ่น้อ นี่พี่น้อง นี่ครับ นี่ผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านทั้งสองคนนะเนี่ย นี่ อันนี้กับผู้ซอยผู้ใหญ่บ้าน อันนี้พี่อ้ายกับผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านคือกันพี่น้อง เบิ่งข้าวแต่ละ นี่ข้าวเป็นกระสอบนะ เป็นกระสอบ <laughs> เอ้ย เพิ่นได้เป๊กแล้วบ่น้อ เพิ่นเว้ากวนนี่ <laughs> บ่ได้เป๊ก พ่อเต้าไปเอามา พ่อเต้า เอ็มร้อยไปไส เอ็มร้อยอะ ฉีดพ่นเบิดแล้วบ่ เอามาอัดให้พ่อน้อยนะ นี่แหละครับ นานี่ อันนี้ประมาณ
ใส่สองขวดก็ได้
ประมาณ
2 ลิตร
จักไร่ ประมาณ 3-4 ไร่พี่น้อง ประมาณ 4 ไร่ เฮ้ย บ่แม่นนะ ประมาณ 5 ไร่พี่น้อง 4 5 ประมาณ 4 ไร่พี่น้องนี่ นานี่ประมาณ 4 ไร่เด้ มันเกือบบ่ได้ข้าวแล้วเด้พี่น้อง ตอนปลูกแรกๆ นี่น้ำบ่มีพี่น้อง น้ำบ่มี ข้าวกระหยองกระแยง โอ้ย ยอดเบิดละ มันได้ฝนส่งช่วงสุดท้ายนี่พี่น้อง หว่านปุ๋ยหว่านหยังไปมันก็เลยขึ้นมาเนาะ โอ้ แต่ว่าได้หลายสอบอยู่ดอกพี่น้องเนี่ย ได้หลายสอบอยู่ดอกนะ ฮอด 100 อยู่บ่พ่อเต้า
50 นี่ล่ะ
ประมาณ 50 สอบว่าซั่น ก็ได้ประมาณสัก 2-3 ตันพี่น้อง ประมาณ 3 ตันนี่แหละพี่น้อง นา 5 ไร่ บ่แม่นเขาเฮ็ดไร่เดียว เขาไปเฮ็ดจั่งใดเนาะ ไร่เดียวได้ 3 ตันน่ะ พ่อใหญ่กานต์ไปเบิ่งวิธีเฮ็ดเขาอยู่ครับ ไร่เดียวได้ 3 ตันว่าซั่น อันนี้ 4 ไร่ได้ 3 ตันคือกันพี่น้อง ได้ส่ำกัน แต่ว่าพื้นที่มันกว้างกว่า ฮะ ไปเบิ่งวิธีการใส่เขา เขาใส่ขี้หมู ใส่ขี้งัวประมาณ 3 ตัน ไร่หนึ่ง ไร่หนึ่งประมาณ 3 ตันพี่น้อง แบบเกาหลีเลย เกาหลีนี่เขาใส่ไร่หนึ่งนี่ นาเขาบ่หลายเด้ ประเทศเกาหลี ประมาณไร่หนึ่งนี่ เขาใส่ขี้งัวขี้ควายขี้ไก่อะหยังนี่ ปุ๋ยรองพื้นนี่ ประมาณ 3-4 ตัน ประมาณ 3-4 ตันพุ้นนะพี่น้อง ต่อไร่นั่น แต่บ้านเฮามันบ่ถึงดอกเนาะพี่น้องเนาะ ของพ่อใหญ่กานต์แฮ่งบ่ได้ใส่เลย ขี้งัวขี้ควายเนาะ แล้วอีกอย่างบ้านเฮาประเทศเฮา แถวชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์มันเฮ็ดนาหว่านพี่น้อง นาน้ำฟ้า มันบังคับน้ำบ่ได้ อย่างประเทศเกาหลีเนี่ยเปรียบเทียบเนาะ ประเทศเกาหลีนี่เพิ่นมีน้ำบังคับใช้ได้พี่น้อง เพิ่นมีน้ำบาดาลตอกใดก็ออกหั่นพี่น้อง น้ำบาดาลเพิ่นมี เพิ่นมีน้ำของชลประทาน เพิ่นมีน้ำ น้ำเพิ่นดี ว่าจั่งซั้นเนาะ เพิ่นจะบังคับน้ำ เพิ่นจะเอาน้ำใส่ตอนไหนก็ได้ จะให้มีน้ำตอนไหนก็ได้ แต่ว่าบ้านเฮามันบ่ได้พี่น้อง นามันทุ่ง มันทุ่งใหญ่ทุ่งกว้าง แล้วน้ำมันบ่พอใช้พี่น้อง ต้องรอฟ้ารอฝนมาอย่างเดียว บางทีข้าวก็แคะแกนอยู่หั่นเนาะ จากข้าวระยะสั้นประมาณ 3-4 เดือนนี่ก็กลายเป็น 7-8 เดือนพุ้นน่ะกว่าจะได้เกี่ยวพี่น้อง มันเป็นจั่งซั้นเนาะ มันเป็นจั่งซั้นบ้านเฮานะ อันนี้น้ำแห้งเบิดละ ก็จะได้อัดฟางอยู่ดอกพี่น้องนี่ หม่องนี่ จะได้อัดฟางอยู่ดอก ฟางก็จะได้อยู่สัก 200 พี่น้องนี่ สัก 200 ก้อนนะ 3-4 ไร่เนี่ย จะได้อยู่เนาะ นี่แหละครับ วิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮาเนาะ วิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮา หากินหาอยาก โอ้ย เอาลงเผื่อแน่ ฮะน่ะ เอาลงเผื่อให้แน่นั่น จะเอากินไปกินนำนั่น เอาเผื่อให้นำนะ นี่นะครับ มีหนองสาอยู่เด้พี่น้อง แต่เป็นหนองสาน้อย พอน้ำไฮ่นาบกนี่ มันก็จะบกลงไปนำนี่แน่ พอน้ำไฮ่นาบก มันก็จะบกไปนำ ปีนี้น้ำมาเร็วไปเร็วพี่น้อง ท่วมคราวเดียวมันก็บกไปเบิด นี่ มันบ่ โอ้ย อันนี้นะ ปลาพี่อ้ายพี่น้อง ปลา อันนี้ปลาลีนี่แหละพี่น้อง ปลาลี ปลาหยัง เวลามัน อันนี้ก็ โอ้ ปลาดุกด้วยนี่ ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุกเลี้ยงหนองสาไปนำพี่น้อง พอได้กินได้อยาก พอได้ป่นเนาะ นี่หนองสาน้อยพี่น้อง หนองสาน้อย หนองสาน้อย ผักบุ้งก็หลาย ผักกระเฉดก็หลาย หนูก็หลายเด้พี่น้อง แต่บ่ได้จักโตหนูอะ หนูบ่ได้จักโต โอ้ นี่เห็นบ่ ปลามันบืนน้ำพี่น้อง บืนมาหาน้ำ โอ้ หลายโตอยู่เด้นี่พี่น้องเนาะ มันบืนมาหาหนองสานี่ เบิ่งติล่ะ เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์จะได้เก็บก่อน นี่อีกโตหนึ่งพี่น้อง นี่เห็นบ่ นี่ปลาค่อน้อยทั้งนั้น ปลาค่อน้อย มันมีน้ำหม่องนี่พี่น้อง มีน้ำหม่องนี่ พุ้นก็มี พุ้น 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 เห็นบ่พี่น้อง นี่ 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 เห็นบ่นี่ นี่ก็มีโตหนึ่ง นี่ก็มีโต โอ้ หลายโตอยู่พี่น้อง เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์มาเก็บก่อนเด้อ นี่ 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 เห็นบ่นี่ ปลาค่อน้อยทั้งนั้นเลยพี่น้อง นี่ นี่อีกโตหนึ่งนี่ นี่อีกโตหนึ่งพี่น้องนี่ เห็นบ่ ปลาค่อน้อยทั้งนั้นเลยเนาะ โอ้ หลายโตอยู่พี่น้อง โอ้ หลายอยู่ หลายอยู่ พ่อใหญ่กานต์ไล่เก็บก่อนเด้อ ไปหาถุงมาใส่ก่อนพี่น้อง เอา คลิปนี้พ่อใหญ่กานต์พามาเบิ่งครับ มาซอยพี่อ้ายยกข้าวเนาะ ยกข้าวจากไฮ่นาไปตากพี่น้อง เพราะรถมันเป็นรถกระสอบ รถมันเป็นรถกระสอบเนาะ พอดีมาพ้อปลา นี่แหละ ไฮ่นาน้ำมันแห้ง น้ำมันบก เวลาเกี่ยวข้าวแล้วปลาก็จะหนีมานี่ ปลาก็จะบืนเข้าเนาะ เอา คลิปนี้พ่อใหญ่กานต์จบส่ำนี้ซะก่อนครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ